อ๋อเหรอ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
พี่มีแบบมีนิทานมาเล่าให้ฟังไหม
นิทานของโลกเวทมนต์เหรอ
ใช่ใช่โลกเวทมนต์ไป
ตอนนี้ feel เริ่มได้นะแบบอยู่ในป่าอย่างเงี้ยกลางแคมป์นั่งปิกนิกกันอะไรเงี้ย feel เริ่มมาแล้วนะ
ในตอนปีหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเข้าไปในโรงเรียนฮอกวอตส์จะมีหลายหนทางที่จะมาถึงโรงเรียนนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถนั่งรถไฟหรือแม้กระทั่งนั่งเรือ ในตอนนั้นที่พีพีเข้าไปโรงเรียนครั้งแรกพีพีเลือกที่จะใช้การเดินจากหมู่บ้านแถวพระรามสองจนถึงฮอกวอตส์
เดี๋ยวฮอกวอตส์กับพระรามสองนี่มันคนละที่นะ
พีพีไปที่หัวลำโพงไง
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ชาลาอะไรนะ
เศษ3/4แต่พีพีไม่ใช่ จากพระรามสองที่ไปหัวลำโพงเนี่ยตรงหัวลำโพงเราจะไม่ได้ขึ้นชานชาลาเศษ3/4เราจะขึ้นชานชาลาเศษ1/3
ฉันรู้แล้วว่าให้พี่เป็นตัวอะไรดี
ตัวอะไร
แมนดาโกล่า
จะดีเหรอ
ต้นแมนเดรกอะต้นแมนเดรกพี่ลองนี้
อ๋อไอ้ต้นที่มันกิน
อ๋อจำได้แล้วไอ้ต้นที่มันโดน
แมนเดรกแมนเดรก
ไม่แล้วเสียงเหมือนจังเลยพวกแก
แมนดาโกล่า
เพราะเราได้ฝึกฝนการทำเสียงแมนเดรก
มีลูกค้าเข้าฮะลูกค้า
กาแฟหรือเปล่าครับ
แบบเวทมนต์นะแบบเมืองเวทมนต์นะ
ขอบคุณค่ะบุญ20 บิตค่ะ และมันของฉัน
เอาเหรอซื้อกาแฟ
แกมีลูกค้าพี่ชาย
นี่มีเหรอด้วยเอา
ฮะ
มี
หรือเปล่า
มีครับมีแก้วเล็กกลางใหญ่
เอา
กี่นาทีแล้วอ่ะ2 ชั่วโมงครึ่งแล้วครับ
แก้วใหญ่หวานน้อยแล้วก็กีนี่แล้ว
แกฉันว่าเขามาด้วยกันแน่เลยใช่ไหม
น่าจะใช่
กระเป๋า289
แต่ถ้าเป็นสีฟ้าก็จะไปเจอคู่แกนะเว้ย
ฉันจะไปทักฉันจะไปเรียกเขามาซื้อ
จริงอันนี้จริง
แกเรียกเลยแกไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องนอนเลยครับเวลากิน
เชื่อฉัน หลังจากที่พีพีไปแถวหัวลำโพงเพื่อขึ้นในชานชาลาเสร็จ1/2เรียบร้อยแล้ว น้องพีพีก็ได้นั่งรถไฟใจน้ำที่ขับขึ้นฟ้า
กลายเป็นเศษ1/2ไปละ
มาที่ฮอกวอตส์แห่งนี้ค่ะพวกพี่ๆมาเดินทางมาฮอกวอตส์กันยังไงหรอคะพี่เอ
มาทางจักรยานคันสีฟ้า
โอ้แต่นี่จักรยานน้องพีนะ
ได้ครับ
แก้วละเท่าไหร่นะ
แล้วน้องพีให้ลุงก่อนไม่ได้หรอกก็ลุงเล่นไปแล้ว
ได้ครับได้
500
งั้นไม่เป็นไรนะครับ
ตอนที่ผมเดินทางมาฮอกวอตส์ครั้งแรกใช่ไหม
อ่า
ผมเดินผ่านเถียงนาแถวหนองอีกิ่ง
อนาคตแบบพี่ชาย
เลาะขอบนามาแล้วก็ปีนเข้ากำแพงข้างหลังของฮอกวอตส์
อ๋อแสดงว่าหนองอีกิ่งอ่ะมันอยู่ใกล้ฮอกวอตส์ใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นนาอยู่ข้างๆหนองอีกิ่งผมนั่งจับปลาช่อนป๊อกอยู่
งั้นหนูแสดงว่าพี่เอไม่ได้เข้าด้วยความสามารถแน่เลยอ่ะเขตพื้นที่ใช่ไหมอ่ะ
ผมแอบเข้ามาเพราะว่าผมรู้จักผมเลี้ยงสัตว์ไงผมเข้าโรงเรียนสัตว์ใช่ไหมล่ะผมเลี้ยงปลาช่อนป๊อก
หนูว่าพี่เอไอ้นี่อ่ะเขตพื้นที่อ่ะใช้สิทธิ์เด็กเขตพื้นที่เข้าฮอกวอตส์
ใช่นี่เด็กเส้นหรือเปล่า
โอ้เด็กเส้นชัวร์
ใช่ใช่ฉันไม่คุยนะกับเด็กเส้นน่ะ
ใช่เพราะเราอะเป็นเด็กน้ำซุป
อะฮะ
เราเด็กน้ำซุปเราไม่คุยกับเด็กเส้น
ก็เกาเราผมก็มาทรงเกาเหล่าอะไรอย่างงี้
บ้า
หรอ
แล้วไวเปอร์เรามายังไง
ผมว่ายน้ำจากขั้วโลกเหนือลงขั้วโลกใต้แล้วก็มุดดินลงมาแล้วก็ขึ้นมาจากใต้ก็ใต้โลกครับ
บ้านเนี่ยอยู่ขั้วโลกเหนือหรอ
มึงเป็นใครเนี่ย
เก่งอะ
มึงเป็นใคร
หรือว่าจริงๆแล้วเป็นหมี
เองไม่น่ามาเรียนฮอกวอตส์เลยนะน่าไปเป็นอาจารย์มากกว่าถ้าจะขนาด
เป็นอาจารย์แล้วล่ะ
แถวนั้นไม่มีโรงเรียนเวทมนต์ให้เข้าหรอทำไมถึงบากขนาดนั้นอ่ะ
ว่ายตามหาทางเข้าไม่เจอไงก็ต้องว่าย
หลง
เป็นเอกชนไงฮอกวอตส์ใครๆก็อยากเข้าไงก็เลยมาไกลใช่ไหม
โรงเรียนมันดังอ่ะ
แล้วแฟนอ่ะเข้าฮอกวอตส์ได้ยังไง
อะไรนะฉันน่ะหรอ คือเขามาบอกว่าเขาต้องการคนที่จะไปแบบว่าเป็นบำเรอเป็นแบบว่านางบำเรอในฮอกวอตส์ใช่เขาก็ติดต่อฉันมา
289 2000ครับ
เขาบอกว่าเขาให้ rate ดีฉันก็เลยอ๋อฉันไปก็ได้อย่างเงี้ย
ให้ 1,500
แล้วแกเดินทางไปฮอกวอตส์ยังไงตอนแกเดินทาง
เขาให้มาแค่950 บาท
rate อะไรเนี่ย
แต่มันก็ rate ดีเลย950
แฟนอันนี้ rate อะไร
rate อย่างคุ้น
rate ค่าตัวแฟนไง
คุ้นมาก
อ๋อ
ใช่
แต่ละคนนี่แปลกๆ
หมา
แฟนช่วยพี่ด้วย
มาโรงเรียนเวทมนต์เรา
โรงเรียนเวทมนต์ ผีร้ายผีร้ายปักลี่ผีร้ายมาช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย
มานี่ดิเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ตูม
ช่วยพี่ด้วย
อันนี้มันเจเจนี่นะ
ช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย
เจเจเจเป็นคนสวย
ช่วยพี่ด้วยครับช่วยพี่ด้วย
มีถุงไหมจะอ้วกอยู่ดีก็เมาอยู่ดีๆก็เมา
สวัสดีแม่
กำลังทำอะไรกันอยู่
สวยไหม
อุ้ยใครเป็นเจ้าของร้านอ่ะอุ้ยจะเอาดี
ว้าว this is a หอยนางรม
ครับเพื่อน
ไหนชิมสิ
อุ้ยจะให้ผสมเพศหรือเปล่า
แมวครับแมวครับ
เอาครับว่าไงครับ
อืม
เป็ดเหรอไหนเป็ดเหรอ
ขอบคุณค่ะแม่
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
พี่เขาพูดมา
กาแฟแก้วหนึ่งนี่ไม่ได้มีคุณค่าต่อมึงเลยเนาะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ช่วยพี่ด้วย ช่วยพี่ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ยังไม่มีชีวิตนะ
คุณแฟนครับคุณแฟนครับรบกวนเอาผมลงเลยได้ไหมครับ
เอานี่ยืนอยู่ไม่ใช่หรอ
ทำไมน้องพี่เหมือนมีชีวิตแล้วแต่น้องพี่เดินไม่ได้
เอ้า
มันต้องอุ้มหรือเปล่า
น้องพี่ยังมีการ request speak อยู่เลย
พระเจ้าครับ
อุ้มไม่ได้
เน็ตหรือเปล่า
เดี๋ยวครับพระเจ้า
น้องพี่ยืนได้นี่มันอภินิหารการเข้าฮอกวอตส์ของพี่พี
แกบอกนะ
เฮ้ยแกก็ยังไม่ตายนี่
ได้เลือกสรร
ตายไปแล้วแกฉันตายไปแล้ว
หรอ
ฉันตื่นจากความตายแต่ฉันยังมี speak อยู่
เนี่ยเลขอะไรเลข
แกเดินได้ไหม
เลขอะไร
122
122 122
ครับ
122ตายเหรอ
ห้ามอุ้มห้ามอุ้มเจเจอย่าไปอุ้ม
เจ้าของ
1122
อุ้มนะเจเจอุ้มมันจะเหม็น
1
1 2
1
แมวมึงนี่นะ
122หรือเปล่าดู
โง่ดีเนาะ
เย้
คุณที่ชื่อว่าแฟนครับ
พักลีคนเลว
ไม่เอาแฟน
พักลีน่ารัก
พักลีคนเลว
อะไรนะ
ห้ามอุ้มคน
ไม่อุ้มไม่นั่งใกล้พักลี
เอาผมลงไปหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะ
พักลีหน่อยเร็วมันเป็นเด็ก
เร็ว
เด็ก
แฟน
นั่งเร็ว
แฟนไปช่วยหน่อย
เขาให้เท่าไหร่ถามก่อนเขาให้เท่าไหร่
แฟนนวดหน่อยดิ
ให้50,000ครับ
อุ้มใครอ่ะ
เอาอุ้มก่อน
ไม่ลุงทักลี่เขาบอกว่าแกปากเหม็น
ไอ้ควาย
ลุงพักลี่ก็ตัวเหม็นเหมือนกันนั่นแหละ
อุ้ยเอ้ยมือมัน
เฮ้ยใจเย็นๆพี่ชายเดี๋ยวนวดให้เดี๋ยวนวดให้
ทำไมสองคนข้างหน้าสองคนข้างหน้าหน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะ
เป็นแฝดกัน
ใช่หรอ
แมว
อยู่โรงเรียนเดียวกัน
แมว
นั่นดิ
แต่คนละโรงเรียนกันเนาะน่าเวทนามากเลย
ตอนนี้ถึงเมื่อกี้ถึงคิวใครแล้วนะพี่พี
ฮะ
คนนึงอยู่บ้านคนดี
ที่เล่าเรื่อง
อยู่บ้านคนเลว
ว่าเรียนได้ยังไงอ่ะ
ไอ้แมวไอ้เด็กนรก
ทักนี้ก่อนดีกว่าทักนี้เล่าเรื่องอันนี้ให้ฟังหน่อยสิว่า
ถึงคิวพระเจ้าพระเจ้าเข้าโรงเรียนฮอกวอตส์
ตามพระเจ้าแล้ว
น่าจะคิดบท
ปักลี่
ไอ้แมวไอ้แมวไอ้หมาแก่
เข้าฮอกวอตส์ได้ยังไง
คิดอยู่
น่าจะคิดอยู่
ส่งไวไปหรือเปล่า
ไอ้แมวไอ้หมาแก้วลงไปหน่อย
เขาน่าจะเปิด
ไม่เลิกแม่
หูดูอยู่
เห็นว่าช่วงนี้ฉันต้องไปทำบุญว่ะได้ยินเสียงแบบสัมภเวสีเรียกตลอดเลยว่ะ
เจเจกับตาแมวเตรียมตัวเล่าด้วยนะครับ
เฮ้ยแมว
ได้จ้ะแต่ฉันคิดก่อนเอาพระเจ้ามือทำไมอะเล่าสิ
เจ้าอยู่ปะครับเนี่ย
เมื่อกี้เจเจฟังของคนอื่นนะเมื่อกี้เจเจ
ฟอร์เมอร์
งั้นตาเจเจก่อนคือเรากำลังเล่ากันว่าเราอะมาเดินทางมาที่ฮอกวอตส์กันได้ยังไงเจเจมาได้ยังไง
อ๋อเจเจอ่ะเจจะบอกว่าพ่อเจอ่ะเป็นภูตส่วนแม่ของเจอ่ะเป็น fairy ทั้งสองคนมีเวทมนต์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่บุคคลที่เป็นเลือดผสมเพราะว่าเรามาจากคนที่เป็นพ่อมดแม่มดอยู่แล้วเราไม่ได้มีเลือดสีโคลนแต่เขาแค่เป็นอยู่ในกลุ่มของกลุ่ม fairy ทำให้เจเกิดมาเป็นเด็กตัวเล็ก
คือพ่อกับแม่แกก็คนเดียวกันน่ะ
เสียงเพลงด้วยเหรอ
มี
มี
เจก็เลยกลายเป็นเด็กตัวเล็ก ซึ่งตอนแรกอะพ่อกับแม่อะให้เจใช้ชีวิตอยู่แบบ
สมถะ
ไม่ได้ใช้ชีวิตในโลกเวทมนต์น่ะ ตอนแรกอะเจก็คิดว่าตัวเจเองเป็นมักเกิล ไม่ได้คิดว่าตัวเองมีเวทมนต์แต่ทีนี้เหมือนกับว่าเจเจอผู้ชายคนนึงคือตอนเด็กๆเจตัวเล็กมากๆเขาเลยชอบแกล้งเจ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 ก็เลยเดินไปหาเขาแล้วอยู่ดีๆมันก็มีแสงเปล่งประกายออกมาจากมือของเจเจ ฮัซึม
คือจริงๆนะ เราเล่ากันแค่แบบว่าพีพีเดินไปสถานีรถไฟ พี่เอปีนข้ามรั้วมาลุงแมวปั่นจักรยานเจเจมาเป็นเรื่องมหากาพย์เลย
จะฟังไหมล่ะจะฟังไหมล่ะ
ต่อโอเคโอเค
story Netflix
มาซะขนาดนี้แล้วไม่เล่าก็คงไม่ได้หรอก
แล้วทีนี้
พระเจ้าเต็มตัวเลยฮะ
ไอ้ผู้ชายคนที่ชอบแกล้งเจเจอ่ะมันมาหาเจก็เลยเหมือนโกรธมากๆตอนนั้นเจเจคิดอะไรไม่ออกแต่อยู่ดีมันมีแสงออกจากมือเจเจเป็นแสงสีฟ้าพร้อมกับมีสิงโตตัวหนึ่งเป็นสิงโตขาวๆฮัสซึมแล้ววิ่งเข้าใส่ผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นก็ล้มลงแล้วเขาก็ตกใจวิ่งหนีเราไปหลังจากนั้นเจเจก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเนี่ยไม่ใช่คนปกติแล้วนะตอนแรกเราก็คิดว่าเราน่าจะเป็นพวกเดียวกับพวกไอรอนแมนหรือเปล่าแต่เราอาจจะแค่แบบยังไม่รู้ตัวแต่ตอนนี้เรารู้ตัวแล้วว่าเรามีเวทมนต์พ่อกับแม่รู้ว่าเจเจอ่ะเริ่มมีของแล้วเขาก็เลยบอกว่าโอเคเนี่ยนะฉันเอา ไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าถ้าเอามันไว้ที่นี่เนี่ยมันจะต้องรู้ตัวแน่ๆพ่อก็เลยบอกว่างั้นเราพาเด็กคนนี้เนี่ยไปส่งฮอกวอตส์กันดีกว่านะนั่นแหละมันก็เลยมีจดหมายมาที่บ้านเจเจตอนอายุ15ก็คือเมื่อไม่นานมานี้เองเจเจก็เลยเข้ามายังโรงเรียนเวทมนต์ด้วยรถม้าที่มันเป็นรถม้าแล้วก็มีวิญญาณครับ
โอเคคนต่อไปนี่น่าถ้าเกิดสั้นกว่านี้นี่คือไม่ได้นะ
คำเดียวเลยนะที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย แม่พม่างงว่ะ พี่ได้ไหม
ไม่คือเจเจเล่ามาขนาดนี้แล้วคือคนเล่าต่อไปกดดันนะ
คาดหวัง
กดดันนะ
ตาปักลี่
ปักลี่ปักลี่เอาหน่อยปักลี่ไอตัวเหม็นซาบ
โทรเข้าไปพระเจ้าโทรเข้าไป
เออ ผมยังไม่สั่งเลยเชื่อไหม
สภาพตอนนี้
เร็วเพราะเราคาดหวังมาก
คาดหวังไปเยอะเลยแหละ
เขาเมื่อคืนเขาหนักไปหน่อยเขาตอนนี้เขายังไม่สร้างเลย
คำเดียวเลยนะที่เล่ามาผมจับได้คำเดียวเลยคือไอรอนแมนกับแสงสีฟ้าแค่นั้นแหละ
หนูเข้าใจบางครั้งเราก็จะโฟกัสแต่จุดที่เราอยากได้
ว่านายกเข้ามายังโรงเรียนพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ได้ยังไง
โอ้ เป็น story ที่ดีมากเลยครับผม เห็นและดีใจแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเลยอ่ะ ผมมีเด็กดีแบบนี้
สรุปแล้วปักลี่เป็นผู้อำนวยการเหรอ
ใช่ผมเป็นผู้อำนวยการกริฟฟินดอร์ครับ
อย่าบอกนะ
ส่วนพี่ส่วนพี่เอ็มจะเป็นสีเหลืองครับเป็นโรงเรียนขี้
อย่าบอกนะถ้าแบบนี้ พระเจ้าต้องเล่าตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนจนถึงเข้ามา
ต้องเล่าเลยนะว่า
ตั้งแต่ก่อตั้งเลย
แล้วก็ต้องบอก
โอ้โหตาแวววาวตาแวววาวอยากฟังว่าก่อตั้งมาได้ไงแล้วนะเนี่ย
ใช่
ตาแวววาวสุด
นี่ผู้ก่อตั้งกริฟฟินดอร์เลยเหรอเนี่ย
อันนี้เจรู้อิฐแต่ละก้อนที่สร้างปราสาทโรงเรียนพ่อมดและแม่มดเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ขึ้นมาได้ก็คืออิฐแต่ละก้อนนี่ก็คือต้องดำไปเอาที่หินชั้นใต้ดินที่เป็นส่วนลึกที่สุดของลาวาแล้วก็เอามาปลุกเสกเป็นเวทมนต์ครับ
มีความรู้นะเนี่ยเราอะ
อ๋อที่เขาบินลงไปหามัจฉานุอะเหรอแล้วก็เอา
ใช่
แต่ละก้อน
ตัวละคร
แต่มัจฉานุเขาจะอยู่กับแม่ที่เป็นปลาใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยว
แม่ชื่อ
เดี๋ยวลุงแมวกับพระเจ้าจะเล่าไม่ได้นะเราคือตอนนี้เรายาวอยู่
หนูยังไม่ได้ยินของลุงบักลี่เลย
ไม่ได้ลุงบักลี่เล่าให้ฟังหน่อยโรงเรียนก่อตั้งได้ยังไง
โรงเรียนไหน
ฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์ไง
เนี่ยฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์ก่อตั้งได้ยังไง
อ่าฮะ มันก็หนักใจนิดนึงแหละ
ขอลาแป๊บนึง
ไม่มึงก็บอก
พอดีว่า
เจ้าเรียนออกเหล็กมาควาย
ไม่ไหว
หนูคาดหวังนะ
ขอลา
เร็วทักลี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
นี่ผู้ก่อตั้งศาสตร์เวทมนต์เลยนะเนี่ยเอาดี
ขั้นโฆษณารอก่อนเดี๋ยวไปอ้วกแป๊บนึงไม่ไหวแล้ว
โอ้โหเสียง
ลุงแมวก่อนก็ได้
ลุงแมว
ไม่ ไม่เล่าไปแล้วไม่ใช่หรอฉันบอก
ลุงแมวเล่าแล้วทุกคนเล่าหมดแล้ว
ใช่
ไวเปอร์
กาแฟ
ไวเปอร์เล่าแล้วไวเปอร์โคตรทรหดเลยกว่าจะมาเรียนได้อ่ะ
จริง
แล้ว
แฟน
เอาเงินซื้อ
จนจ้างมา
อะไรวะฉันเล่าไปตั้งเยอะทำไมมันนิดเดียวเองแต่ละคน
อะไรก็ฉันถามแค่ว่าเราเดินทางมาโรงเรียนยังไงฉันไม่ได้ถามว่าเธอเป็นใครฉันถามแค่นั้นเอง
เพราะว่าเรื่องเราฉันไม่มี story ไง
ถ้าเกิดตรงนี้หมดแล้วใช่ไหมถ้าเกิดตรงนี้หมดแล้วอ่ะสองคนฝั่งนู้นฮะเข้ามาได้ไงครับ
เอางี้
หัวชมพู
ถ้าหัวชมพูเล่าได้เดี๋ยวไปอุ้มลง
อ่ะลุงหัวชมพูเล่าให้ฟังหน่อย
แม่ไม่กดดันเลยนะ
เอานะ
รอฟังอยู่
เอาเฮ้ยถ้าเรื่องสั้นกว่าเจเจก็ไม่ต้องลงนะเพราะเจเจเล่าไว้ดีมาก
เอาอะไรนะถ้าเรื่องสั้นกว่าเจเจก็ไม่ต้องลง
ใช่คือขอเนื้อเรื่องดีๆอ่ะเหมือนเจเจเลยอ่ะ
บาดใจเรา
โอ้ยคาดหวังอ่ะ
ใจเลย
เอ้ยคาดหวังมากนะ
เร็วหน่อยคาดหวังคาดหวัง
เอาอย่างอ่ะ
เอายังเอายัง
เอาเลยเอาเลย
มันเริ่มจากการที่ผมเป็นเด็กกับแม่ พ่อเป็นช่างเหล็ก แม่เป็นช่างไม้
อ๋อใช่ไหมครับ
ผมได้เกิดมาชื่อช่างมัน
อ่ะ
ตอนนั้นน่ะ
ผมลูกมักเกิล
มักเกิลเนาะมักเกิลมักเกิล
ผมเป็นลูกมักเกิลผมไม่รู้ว่าผมมีพลังพิเศษหรือเปล่า
เลือดสีโคลน
เลือดสีโคลน
อย่า
เลือดสีโคลนก็มีหัวใจครับผม
บูลลี่บูลลี่เนี่ย
ต้องบูลลี่เราต้องบูลลี่แก
บูลลี่บูลลี่บูลลี่ไม่
โคลน
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมอะมีพลังพิเศษหรือเปล่า อยู่มาวันหนึ่งผมก็ไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ย
อยู่มาอีกวันหนึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรอีก
เฮ้ย
พออยู่มาอีกวันหนึ่งเท่านั้น
อย่าบอกนะมีพลังขึ้นมา
เปล่า มีคนคนหนึงเอาสมุดมาให้ผมเล่มหนึ่ง
เฮ้ย
เอาละเอาละเอาละเรื่องเริ่ม
เข้าเรื่องแล้วหูละมันละมันละมัน
เข้าแล้วต่อ
เขาบอกผมว่าเนี่ย เจ้าเป็นผู้สืบทอด วิชาพ่อมดแม่มด
ร่างทรงหรือเปล่าเองฟังผิดหรือเปล่า
โอ้น่าสิ
หยิบเล่มผิดหรือเปล่าครับ
เออหยิบเล่มผิดหรือเปล่าร่างทรงหรือเปล่า
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ทีแรกเลยผมก็เอะใจ มันจะมีได้ยังไงพ่อมดแม่มด ผมก็เลยเริ่มต่อหาพ่อมดแม่มดก่อนเลย
ไปเจอรัง
แล้วไปเจอที่
เจอนางพญามด แล้วจากนั้น อ้าวไม่เล่าต่อ
เอาละพระเจ้ากูไปหมดละ
ไม่คือพระเจ้าอ้วกเสร็จแล้วเหรออ้วกเสร็จแล้วเหรอ
พอลงอยู่กินน้ำ
ดักทางถ้าเล่าต่อไม่ได้แล้ว
พระเจ้า
สมชาย
ลุงติดตู้ออกไปแล้ว
ไปหาไปหา
แล้วถ้าเราไปหาโต๊ะก็หายหมด
ไปหาลุง
ไปหาลุงก่อน
ลุงปักลี่เดี๋ยวหนูมานะหนูไป
ลุงปักลี่เดี๋ยวมา
อย่าลืมคิดเรื่องเล่าไว้นะ
คิดเรื่องเล่าไว้นะหนูคาดหวัง
เดี๋ยวหนูมานะคะ
เดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหนูมานะ
แต่ก่อตั้ง
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาครับ ไปเร็ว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 